สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaninS นะครับวันนี้นะครับจะเป็น TaninStudio นะครับก็คือจะเป็น part ของบ้านหรือว่าออฟฟิศที่นี่นะครับสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมมีถาม Q&A ไปนะครับว่ามีใครอยากให้ทำคลิปอะไรบ้างนะครับก็มีคนเข้ามาว่าอยากดูตู้เย็น อยากดูห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมก็เลยรวมมาเป็น 1 ตอนแยกออกมานะครับที่จะเป็นตอนเฉพาะห้องครัวในบ้านหลังนี้นะครับว่ามีของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรใหม่บ้างมาอัปเดตกัน แล้วก็ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอยู่แล้วบ้าง แล้วก็มีพวกมุมกาแฟนะครับว่าช่วงนี้ผมชงกาแฟแบบไหน แล้วก็ได้อะไรมาใหม่บ้างของเล่นใหม่ๆนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
Take me where your river flows. I wanna drive on your open road like the wilderness where we are born, singing whoa. There's an ocean in your eyes, a million stars that paint the sky. So we'll drift down with the tide, singing whoa.
ก่อนที่เราจะไปดูพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะผมขอพูดถึงการ built in ห้องครัวก่อนละกัน ตรงโซนนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นห้องที่เขามีกระจกเขียวๆกั้นไว้ตอนแรกที่ได้รับบ้านมานะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องเปล่าๆมีกระจกกั้นตรงนี้ชึบตรงนี้นะครับ เราก็ทำการเอากระจกออกนะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นห้องครัวแบบนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ สุดท้ายเราก็เลือกเป็นไม้อัดสักนะครับ เหมือนข้างหน้า แล้วก็ทำเป็นตู้ทำเป็นลิ้นชักอย่างเงี้ยนะครับ เอาไว้เก็บของ top ครัวเนี่ยเราก็ใช้เป็นเหมือนหิน terrazzo นะครับนี่เป็นเหมือนหินควอตซ์แต่ว่าเท่าที่ใช้งานมาแอบบอบบางแล้วก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะแต่ว่าออกมาก็คือสวยตาม mood เลยนะครับชอบมากนะครับแล้วก็ช่องข้างบนเราก็ทำเป็นพวกตู้อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็น hood ครัวใส่เข้าไป แล้วก็มีตู้เก็บของอยู่ด้านบน ใช้เป็นสีขาวเหมือนกึ่งกึ่งขาว off-white นะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องก็คือมีตัดที่เป็น ลายไม้แบบนี้นิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้ด้านหลังนี้ตรงนี้ก็เป็นชั้นม่านตรงนี้เราก็ติดเป็นมูลี่ไม้นะครับ ออกเป็นสีแบบเทาๆเบจๆนะครับ ก็เป็นสีเหมือนกันทั้งบ้านนะครับ อันนี้ก็คือรายการของพวกของที่เรา built-in ไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะพูดถึงพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ากันบ้างนะครับ ชิ้นแรกนะครับน่าจะเป็นชิ้นที่ทุกคนถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ก็คือตู้เย็นนะทุกคน ตู้เย็นนะทุกคน อันนี้เป็นของยี่ห้อเทคโนแก๊สนะครับ คุณภาพเนี่ยเทียบเข้ากับสเมกคือจริงๆอ่ะผมอยากได้สเมกแหละ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแทนกันได้ แต่ราคาก็ถูกลงมากว่านิดนึงนะครับ อันนี้เป็นชื่อรุ่นว่าคอมบิ22 แล้วก็สีครีมนะ จริง ๆ สั่งตั้งแต่ตอนที่เพิ่งซื้อบ้านเลย แล้วก็สั่งไว้เขาบอกเหลือตัวสุดท้ายก็เลย สั่งแล้วก็ฝากเขาไว้ประมาณเกือบปีหนึ่งนะครับ ถึงจะค่อยรับมาตอนที่ทำบ้านเสร็จ ช่องข้างบนกับข้างล่างก็คือแยกกัน ของมันจะเยอะนิดนึงนะทุกคน <laughs> เพราะว่าเป็นออฟฟิศนะ นี่มีน้ำมีอะไรเต็มไปหมดนะครับทุกคน อันนี้คือเขาจะแยกช่องกัน ข้างบนก็คือจะเป็นช่องเย็นธรรมดา สามารถจุของได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแยกช่องเป็นช่อง freeze ก็เก็บของได้เยอะอีกเหมือนกันนะทุกคน ข้อดีของไอ้ตัวนี้ก็คือเท่าที่ใช้มามันเย็นมากทุกคนขนาดว่าปรับระดับไม่ได้สุดนะแต่ว่าช่องแช่เย็นธรรมดาเนี่ยแช่พวกเครื่องดื่มที่แบบเวลาเราสั่งน้ำชงสั่งกาแฟสั่งอะไรมาอย่างเงี้ยแช่แล้วน้ำแข็งก็ไม่ค่อยละลายนะรู้สึกว่ามันก็เย็นดีเหมือนกันเนาะอันนี้ก็คือเป็นตู้เย็นนะครับเทคโนแก๊สถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงก็ลองไปสอบถามเขาได้นะครับส่วนต่อมานอกจากจะเป็นตู้เย็นแล้วก็เป็น hood เครื่องดูดควันแล้วก็เตาอันนี้ผมใช้เป็นของยี่ห้อเอลิก้านะทุกคนก็เป็นยี่ห้ออิตาลีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็น induction นะครับของอันเราก็จะสามารถเปิดปิดเล่นได้นะครับ นี่เปิดปิดแบบนี้ถ้าเปิด ปุ๊บก็จะมีไฟแดงๆขึ้นนะครับเป็นเตาส่วนอันนี้เนี่ยเป็น hood นะครับทุกคนเท่เลยก็คือนี่กดแล้วก็ไฟติดแล้วก็เวลาเปิด hood ก็คือเลื่อน มันก็จะดูดอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับทุกคน hood กับเตาเป็นของยี่ห้อเอลิก้านะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงก็ลองติดต่อเอลิก้าได้นะครับผมก็พยายามเลือกให้มันคุมโทนเป็นสีดำไว้นะครับดำด้าน matte หน่อยอันนี้ส่วนเตาก็เป็นเตาสี่เหลี่ยมบ้านนี้จะเน้นอะไรที่เป็นแบบว่าเหลี่ยมๆไว้ก่อนนะครับจะไม่ค่อยเลือกอะไรที่เป็นแบบมุมโค้งๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเจอสี่เหลี่ยมก็จะเลือกสี่เหลี่ยมพวกตู้อย่างเงี้ยเส้นสายมันจะเป็นสี่เหลี่ยมหมดเป็นเส้นตรงๆลงมาตู้เย็นก็จะเป็นเหลี่ยมชั้นก็จะเหลี่ยมตรงนี้ก็เหลี่ยมนี่ก็จะเหลี่ยมเหลี่ยมหมดเลยนะครับก็เอาจริงๆอันนี้ก็น่าจะหมดของที่ built-in แล้วเดี๋ยวต่อไปเราดูพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆบ้างละกันว่าเราใช้อะไรนะครับโอเคทุกคนถ้างั้นผมเริ่มจากถังขยะแล้วกันอันนี้ซื้ออีเกียมานะครับตอนแรกถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปแรกๆเนี่ยจะมีใบเล็กใบประมาณเนี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่พอแล้วน้องๆที่ออฟฟิศก็บอกว่ามันไม่พอเหมือนกันเราก็เลยไปซื้อใบใหญ่จากอีเกียมานี่รู้สึกจะ1,000 กว่าบาทนะครับทุกคนก็เลือกเป็นสีเทามานะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นไมโครเวฟอันนี้ของ Electrolux นะครับซื้อมาจากเซ็นทรัลมั้งอันนี้ราคาน่าจะประมาณ 2,000 กว่าบาทซื้อเป็นสีดำมาเพราะว่าเราจะพยายามคุมโทนให้ top เนี่ยมันเป็นสีครีมใช่ป่ะเราก็พยายามจะคุมโทนให้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าของใช้ต่างๆข้างบนนี้เป็นสีเข้มเพื่อที่ว่ามันจะได้ตัดกันผมก็รู้สึกว่ามันจะสวยเหมือนพวกเตาพวกนี้นะครับเตานี่ก็เป็นสีดำก็ตัดแล้วก็พวกมุมกาแฟนี่ก็เป็นสีดำก็ส่วนใหญ่ไมโครเวฟเราก็เลยเลือกเป็นสีดำมาเหมือนกันไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะนะครับก็เลยเลือกเป็นตัวที่มันไม่ได้ใหญ่มากนะพอที่จะอุ่นอาหารได้อันนี้ของ Electrolux เท่าที่ใช้มาก็ยังไม่มีปัญหาอะไรมั้งเนาะอันนี้ที่ตากเขาเรียกว่าอะไรที่ตากภาชนะเวลาเราล้างจานอันนี้ก็ซื้อจากเซ็นทรัลเหมือนกันนะประมาณ900 บาทก็มีที่ใส่ช้อนส้อมข้างบนแล้วก็อันนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เนี่ยมันเลื่อนเก็บกลับเข้าไปได้มันก็จะเหลือความยาวประมาณครึ่งหนึ่ง อันเนี้ยมันจะเก็บกลับเข้าไปได้ นี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตากเยอะมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าไม่เคยหุบเข้าไปเลยนะเพราะว่า
บ้านนี้กินเยอะ
อยู่กันหลายคนในออฟฟิศนี้ต่อไปไม่รู้มีใครอยากรู้ไหมเขียงสั่งจาก Shopee มี3สีมาเป็นแพ็คนะครับแล้วก็อันนั้นก็คือโบให้มาตั้งแต่วันเกิด ต่อมาเป็นโซนนี้อ่างล้างหน้า อันนี้เราได้มาจากการที่ตอนที่เราบิวแหละ เลือกเป็นยี่ห้อนี่บลังโคไม่รู้อ่านถูกไหมนะครับบลังโคก็ซื้อที่บุญถาวรเหมือนกัน อันนี้มันจะเป็นสีเทาๆเท่นิดนึงก็คือมันจะดึงออกมาได้ นี่เวลาเราเปิดล้างอะไรเงี้ย อันนี้เราก็จะสามารถดึงออกมาล้างได้สะดวกนะครับ แล้วก็เจาะเพิ่มอันนี้ติดที่กรองน้ำนะครับ เพราะว่าเราอยู่เป็นออฟฟิศเราก็เลยติดที่กรองน้ำเพราะว่าซื้อน้ำขวดไม่ไหวแล้ว เราต้องติดที่กรองน้ำประหยัดด้วยนะครับ ที่กรองน้ำเราก็จะเอามาซ่อนข้างใต้นี้เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนซ่อนอยู่ข้างล่าง ส่วนต่อมานะครับเป็นอีกหนึ่งมุมที่เป็นอะไรที่อินอยู่ตอนนี้ก็คือการชงกาแฟอินมานานแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้ได้อยู่บ้านเยอะขึ้นเราก็เลยไปงอกขึ้นมานะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครสนใจชิ้นไหนเดี๋ยวอาจจะมารีวิวแยกให้ฟังเป็นคลิปๆแล้วกันว่าอยากจะฟังการรีวิวอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่อง Nespresso เอาจริงๆเคยทำคลิปไปแล้ว Nespresso ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูก็ไปดูได้นะครับ อันนั้นเป็นรีวิวคอลเลกชันใหม่ของรสชาติใหม่ๆของ Nespresso แต่ว่าเครื่องนี้เท่าที่ใช้มาก็รู้สึกว่า work มากนะ เพราะว่ามันมีไอตัวเนี้ยทุกคนไอตัวปั่นนมแล้วเราก็สามารถที่จะจุ๊บเข้าไปได้ แล้วมันก็จะปั่นนมเสร็จในแก้ว แล้วก็สามารถปั่นเป็นฟองนมเย็นอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ เจ๋งดีนะครับทุกคน แล้วก็ชงได้หลายเมนูดี ส่วนต่อมานี้ก็เป็นกานะครับ กานี้ก็ของยี่ห้อเฟลโลเอาไว้ drip มั่งแหละ เอาไว้ชงอย่างอื่นมั่งแหละ พวกเอสเปรสโซ่อะไรเงี้ยก็เป็นการต้มน้ำไฟฟ้านะครับ ปากมันก็จะแบบเวลาเราแบบ drip อย่างเงี้ยได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มุมนี้ก็คือเป็นมุมกาแฟเลยแหละ เราก็เน้นเป็นสีดำเป็นโทนดำไว้นะครับ ที่บดกาแฟ มีมาเพิ่มเป็น 2 อันและตาชั่ง เดี๋ยวรู้สึกว่าอาจจะมีเพิ่มอีกนะทุกคน อันนี้ของฮาริโอส่วนใหญ่ก็ซื้อใน Shopee แล้วก็รอพวกดีลต่างๆ เก็บไปเดือนละชิ้น เดือนละ 2 ชิ้นอะไรเงี้ยเราชอบอะไรแล้วก็ค่อยๆค่อยๆจัดมาไอ้พวกแผ่นรองพวกนี้ก็ซื้อจาก Shopee หมดเลยนะทุกคน ส่วนของเล่นชิ้นใหม่ล่าสุดที่กำลังเห่อตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะทุกคน มันชื่อว่า Flair Espresso ทุกคนมันเป็นเครื่องชงเอสเปรสโซ่แบบ manual manual ก็คือไม่ใช้ไฟฟ้า เราก็ต้องใช้เนี่ยน้ำร้อนใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ใช้ที่บดแล้วก็อัดเข้าไปในนี้ แล้วเราก็จะกดลงมา มันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนอย่างนี้ แล้วเราก็กดลงมา เราก็จะได้เป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ออกมา1ช็อตทุกคน แล้วเราก็เอามาทำเมนูที่เราชอบลาเต้มั่งแหละ กินเป็นช็อตมั่งแหละอะไรเงี้ย หรือว่าเอามาผสมกับพวกน้ำหวานหรืออะไรเงี้ย น้ำผลไม้อย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะครับ รู้สึกว่าค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ชอบเพราะว่ารสชาติดีนะทุกคน เอาจริงๆตอนนี้ยังไม่เซียน เดี๋ยวขอไปฝึกก่อน แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวหรือว่าสอนวิธีใช้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมกาแฟคร่าวๆก็งอกขึ้นมาเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรงอกมาอีกหรือเปล่านะทุกคน ครัวคร่าวๆเล็ก ๆ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ส่วนเม็ดกาแฟผมก็เก็บอยู่ตรงนี้ เท่าที่มีเม็ดกาแฟหลาย ๆ ยี่ห้อ ก็ถ้าเกิดว่าใครมียี่ห้อกาแฟ หรือว่ามีเมล็ดกาแฟแนะนำก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่ามีเทคนิคในการใช้เครื่อง Flair หรือว่ามีเครื่องอะไรที่แนะนำอีกก็แนะนำมาได้นะครับ ชอบกำลังอินอยู่ช่วงนี้ก็ป้ายยากันเข้ามานะ ปกติผมจะเป็นคนป้ายยาทุกคนใช่ไหมแต่ว่าทุกคนป้ายยาผมเถอะเรื่องกาแฟตอนนี้กำลังอินนะครับ ส่วนพวกตู้เก็บของพวกนี้เนี่ยเราก็เก็บจานชามอะไรข้างล่างเป็นปกตินะครับ มีกระทะมีหม้อมีอะไรบ้างก็กลับไป พวกนี้ก็เก็บช้อนส้อมทั่วไปไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เพราะว่าเราใช้งานกันจริงๆนะที่นี่เป็นประมาณนี้แล้วก็ที่ชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งคือนี่ทุกคนมีไฟที่เป็นแถบ LED ซ่อนอยู่ข้างในเวลาเราเปิดก็จะเป็นไฟข้างหลังอันนี้ก็ชอบเลยนะครับโอเคทุกคนมีอีกชิ้นหนึ่งที่ผมเพิ่งได้มาแล้วก็ลืมพูดไปข้ามไปเครื่องหนึ่งก็คือเครื่องนี้ทุกคนอันนี้เป็นเครื่องสกัดน้ำผลไม้เย็นเป็นเหมือนพวก
ค่ะ
cold press นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราจะสกัดน้ำผลไม้หรือว่าน้ำผักผลไม้เนี่ยสกัดได้ดีเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นของยี่ห้อฮูรอมนะทุกคนจำชื่อรุ่นไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับเป็นของฮูรอมนะอันนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ใช้ไปครั้งเดียวเดี๋ยวขอใช้มากกว่านี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังกันแล้วกันนะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากฟังรีวิวก็ลองพิมพ์เข้ามาถ้าเกิดว่ามีคนอยากฟังพอสมควรก็เดี๋ยวผมขอไปหัดใช้ให้เชี่ยวชาญแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับอันนี้ก็เท่าที่ใช้ก็อร่อยเลยนะครับใช้ง่ายนะทุกคนเท่าที่ใช้แล้วก็สวยงามแต่เรามาเก็บข้างล่างเพราะว่าเครื่องก็ค่อนข้างใหญ่ประมาณหนึ่งนะทุกคนแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ทุกวันถ้าเกิดว่าใช้เชี่ยวชาญเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนครัวคร่าวๆอัปเดตว่าเรามีของอะไรเพิ่มขึ้นบ้างแล้วก็ช่วงนี้กำลังอินกับการชงกาแฟอยู่เพราะฉะนั้นอุปกรณ์กาแฟก็อาจจะเยอะหน่อยนะทุกคนเอาเป็นว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้มาอัปเดตครัวแล้วก็ของทุกอย่างในครัวเดี๋ยวผมจะพยายามขึ้นรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะถ้าเกิดว่าใครสนใจอะไรยังไงก็ลองไปติดต่อกันได้หรือว่าไปหาซื้อตามกันได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปไหนอีกอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับเพราะว่ามาตอบเพราะว่าทุกคนอยากรู้กันนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ Q&A ที่ผมพยายามจะทำให้ทุกคนเรียงไว้แล้วเดี๋ยวผมจะรวมเป็นเขาเรียกว่าเป็น playlist ไว้ให้ละกันว่าทุกคนถามเรื่องอะไรกันเข้ามาบ้างนะครับจะมาไล่เรียงทำเป็นซีรีส์แบบที่เคยบอกไว้ว่าเราครบแสน sub แล้วเราก็จะทำตอบคำถามทุกคนเป็นคลิปวิดีโอนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคลิปแรกๆที่ทำนะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมป้ายยากาแฟผมนะแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ